สัปดาห์หน้าเทศกาลวันลอยกระทงแล้วนะคะ กรุงเทพมหานครเองมีการเตรียมความพร้อม ซึ่งในปีนี้ค่ะจะมีการรณรงค์ภายใต้แนวคิด 3 ปลอด นายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเปิดเผยถึงมาตรการการดูแลความปลอดภัย เทศกาลลอยกระทงปี 2566 ซึ่งจะเน้นย้ำเรื่องของความปลอดภัยในพื้นที่การจัดงาน เช่นบริเวณคลององอ่าง คลองผดุงกรุงเกษม วัดอรุณราชวราราม และบริเวณสวนสาธารณะทั้ง 34 แห่ง ที่เปิดให้ประชาชนเข้าร่วมเทศกาลลอยกระทงค่ะ กรุงเทพมหานครนะคะ เน้นรณรงค์ความปลอดภัยภายใต้แนวคิด 3 ปลอด 1 คือปลอดจากวัสดุที่ไม่ธรรมชาติ 100% 2. ปลอดจากประทัด โคมลอย และพลุ 3. ปลอดอันตรายจากโป๊ะท่าเรือที่ไม่แข็งแรง เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับประชาชน เทศกาลลอยกระทงของกรุงเทพมหานคร กทม.มีการเตรียมมาตรการก่อนวันลอยกระทงค่ะ เช่น การออกประกาศกรุงเทพมหานครเรื่องมาตรการป้องกันอันตราย มีการตรวจสถานที่ผลิต สะสม จำหน่ายพลุ และการตรวจสอบท่าเรือ โป๊ะต่างๆสำหรับประชาชนที่จะไปลอยกระทง ส่วนมาตรการสำหรับในวันลอยกระทงเลยนะคะ ก็จะมีการเตรียมแพทย์ฉุกเฉินสำหรับดูแลประชาชน จัดส่งเจ้าหน้าที่ดูแลรักษาความปลอดภัย อำนวยความสะดวกตามสถานที่จัดงาน จัดเจ้าหน้าที่คอยประจำจุดท่าเรือและโป๊ะต่างๆ พร้อมเจ้าหน้าที่ช่วยชีวิต จัดเรือดับเพลิงเรือท้องแบน กู้ภัยทางน้ำ เรือตรวจการ คอยดูแลตั้งแต่บริเวณสะพานพระราม 7 จนถึงสะพานพระราม 9 เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยว ให้เกิดความปลอดภัยมากที่สุด ซึ่งประเพณีลอยกระทงนั้นก็ถือว่าได้รับความนิยม และมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางมาเป็นจำนวนมากในทุกๆปีค่ะ